ลองนึกภาพดูสิครับคุณกำลังใช้สิทธิบัตรทอง สามสิบบาท เพื่อรักษาพยาบาลแต่กลับต้องจ่ายเงินเพิ่มเติม ในโรงพยาบาล หรือระบบที่ควรปกป้องสุขภาพของคุณกลับเต็มไปด้วยจุดอ่อนที่อาจทำให้คุณเสียเปรียบ นี่คือเรื่องราวที่น่าตกใจเกี่ยวกับปัญหาครั้งใหญ่ ในระบบหลักประกันสุขภาพที่เรียกว่าบัตรทอง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ของชาวไทยหลายล้านคน แต่ที่นี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้มีอะไรซ่อนอยู่หลังระบบที่ดูดี จากภายนอกนี้ มาค่อยๆวิเคราะห์กันแบบละเอียด เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นไม่ว่านักศึกษาหรือ ผู้ใช้บริการทั่วไปก็ตาม ในการประชุมชี้แจงการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่เราเรียกกันว่าบัตรทองในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณณัฐนันท์วิจิตรอักษรนักวิจัยที่ปรึกษารับเชิญจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย TDRI ได้นำเสนอผลการศึกษาที่สนับสนุนโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สวรส ภายใต้หัวข้อการประเมินหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในด้านการบริหารจัดการ และนัยยะจากการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย ซึ่งเผยข้อค้นพบเบื้องต้นออกมา หก ประเด็นหลักแบ่งระดับความรุนแรง ตั้งแต่ต่ำสุดต่ำสูง และสูงสุด ในที่นี้เราจะเน้นเฉพาะประเด็นระดับต่ำ เพื่อหาทางแก้ไขที่เป็นรูปธรรม และเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ผมจะอธิบายแต่ละจุดแบบเป็นขั้นตอน พร้อมยกตัวอย่างจริงๆ จากชีวิตประจำวันเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เริ่มจากประเด็นแรกที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่ที่นี่แหละคือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ ปัญหาบทบาททับซ้อนของกรรมการที่อาจบั่นทอนความเป็นอิสระในระบบ ลองคิดดูครับ กรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช บางคนดำรงตำแหน่งในหลายคณะอนุกรรมการพร้อมกันในวาระเดียวกัน ซึ่งอาจทำให้การตัดสินใจในการเพิ่มชุดสิทธิประโยชน์ ไม่เป็นกลางอย่างเช่น ผู้แทนในอนุกรรมการสำคัญสองชุดหลักกลับเป็นกรรมการหลักมากกว่าครึ่งทำให้เกิดความเชื่อมโยงนโยบายระดับสูงระหว่างผู้กำหนดและผู้แทนและนี่อาจเป็นสาเหตุให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนที่ไม่โปร่งใสแม้สปสช.จะมีแนวทางงดเว้นการลงมติในบางกรณีแต่ในการปฏิบัติจริง ยังขาดความชัดเจนและไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะเลยรวมถึงขาดการประเมินความเสี่ยงทางจริยธรรมในระดับคณะกรรมการหลักและอนุกรรมการต่างๆ ซึ่งส่งผลให้ประชาชนไม่รู้ว่าการตัดสินใจนี้อาจถูกครอบงำโดยกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน ถ้าจะยกตัวอย่าง ง่ายๆก็เหมือนกับครูคนเดียวกันที่ต้องตัดเกรดตัวเอง มันยากที่จะยุติธรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง บางคนบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติ ในระบบราชการแต่บางคนมองว่ามันเสี่ยงต่อการทุจริตสูงมากคุณคิดอย.ห้างไรมาร่วมแสดงความเห็นในคอมเมนต์กันเถอะ ต่อมาในส่วนโครงสร้างกฎหมายถึงแม้กฎหมายส่วนใหญ่ จะไม่ขัดแย้งหรือซ้ำซ้อนกันแต่ก็ยังขาดความชัดเจน และประสิทธิภาพในการบังคับใช้ โดยเฉพาะในด้านคณะกรรมการ ซึ่งอาจทำให้การแก้ปัญหาเรื่องบทบาททับซ้อนทำได้ยากขึ้น ค่อยๆเลื่อนมาที่ประเด็นที่หลายคนคงไม่คาดคิด อัตราการเรียกคืนเงิน จากการเบิกจ่ายอาจต่ำแต่มูลค่าการเรียกคืนกลับสูงมาก โดยเฉพาะในกองทุนผู้ป่วยนอก แต่ที่นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจยิ่งขึ้น แม้อัตราการเรียกคืนจะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่กองทุนผู้ป่วยนอกกลับมีสัดส่วน เรียกคืนเฉลี่ยในทุกไตรมาสสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าการเรียกคืนยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยนอกจากนี้สปสช.ยังมีปัญหาโอนค่าใช้จ่ายล่าช้าในช่วงสิ้นปีงบประมาณ โดยเฉพาะกองทุนเหมาจ่ายรายหัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งธุรกรรมล่าช้าส่วนใหญ่เกิดในกะ องทุนย่อยผู้ป่วยนอกกองทุนบริการกรณีเฉพาะและกองทุนสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคอย่างเช่น ถ้าคุณไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพทั่วไป แต่ระบบตรวจสอบข้อมูลการเบิกจ่าย ใช้เวลานาน หรือติดปัญหา ติดสีก็อาจทำให้เงินไม่เข้าบัญชีทันทีหรือถูกปฏิเสธการจ่าย ซึ่งส่งผลให้หน่วยบริการต้องรอคอย และในที่สุดอาจเรียกเก็บจากผู้ป่วยแทน และนี่คือส่วนที่น่าตกใจที่สุด แนวโน้มการเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มเติม Extra Billing จากหน่วยบริการโดยเฉพาะโรงพยาบาลสังกัดโรงเรียนแพทย์กำลังเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนว่าการจ่ายชดเชยจากกองทุนไม่สอดคล้องกับต้นทุนจริงของบริการเช่นค่าตรวจเอ็กซเรย์หรือยาที่แพทย์สั่งแต่กลับต้องจ่ายเพิ่มเอง ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ใช้สิทธิ์ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ไม่รู้จักช่องทางการร้องเรียนแม้สปสช.จะมีช่องทางรับเรื่องร้องเรียนหลากหลายแต่คนส่วนใหญ่ ยังไม่รู้จักเลยและนี่อาจเป็นจุดที่ถกเถียงกันได้มากบาง คนเห็นว่านี่เป็นการเอาเปรียบจากโรงพยาบาลแต่บางคนมองว่าเป็นเพราะต้นทุนสาธารณสุขสูงขึ้นจริงๆจากอัตราเงินเฟ้อคุณเห็นด้วยฝ่ายไหนบอกเราในคอมเมนต์สิ ในด้านระบบสารสนเทศและการจัดการข้อมูลแม้จะมีมาตรฐานความปลอดภัยที่แข็งแกร่งแต่ก็ยังขาดแนวทางการใช้และเผยแพร่ข้อมูลเพื่อประโยชน์สาธารณะและการตัดสินใจนโยบายซึ่งอาจทำให้การพัฒนาระบบสุขภาพช้าลง สุดท้ายในส่วนผลลัพธ์ทางสุขภาพที่หลายคนอาจพลาดไปกองทุนบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง แอล ที ซี ให้ผลตอบแทนทางสังคมคุ้มค่ามากโดยสวัยสูงถึง สิบหกจุดห้าหก จากการฟื้นฟูสมรรถภาพชีวิตประจำวันกองทุนผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ เอช ไอ วี ก็คุ้มค่าเช่นกันด้วยสวัย หนึ่งจุดห้าเก้า จากการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้รับยาต้านไวรัสแต่ที่นี่แหละคือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องโต้เถียงกองทุนผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ซี เค ดี กลับไม่คุ้มค่าเลยด้วยสวัยแค่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ซึ่งอาจทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องทุ่มงบกับโรคนี้มากขนาดนั้นมันเป็นกะ หาระตัดสินใจที่ยุติธรรมหรือเปล่ามาวิเคราะห์กันในคอมเมนต์เถอะ เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ข้อเสนอแนะการบริหารจัดการกองทุนบัตรทองมีหลายด้านอย่างในโครงสร้างกฎหมายควรปรับปรุงการบังคับใช้ให้คล่องตัวเช่นมีกลไกอนุมัติงบฉุกเฉินโดยไม่กระทบสิทธิเดิมในด้านงบประมาณควรลดความซ้ำซ้อนบทบาทระหว่างคณะกรรมการและอนุกรรมการลดเวลาในการพิจารณาและกระจายอำนาจให้สปสช.เขตเช่นจัดสรรงบค่าใช้จ่ายผู้ป่วยในทั่วไปเพื่อตอบสนองความต้องการท้องถิ่นได้เร็วขึ้นในด้านชุดสิทธิประโยชน์ควรเพิ่มหรือถอดถอนสิทธิตามหลักฐานเชิงประจักษ์เช่นจากสถิติหรือวิจัยที่ผ่านการตรวจสอบและเปิดเผยข้อมูลต่อ สาธารณะและสุดท้ายในด้านตรวจสอบการเบิกจ่าย ควรใช้เทคโนโลยีตรวจสอบอัตโนมัติ คู่กับการสุ่มตรวจสอบภายหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และลดภาระโรงพยาบาล สรุปแล้วระบบบัตรทองอาจดูดีแต่ยังมีจุดอ่อนมากมายที่ต้องปรับปรุงแต่คุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้ควรแก้ไขอย่างไร หรือบางประเด็นอาจเป็นเรื่องที่จำเป็นในสังคมไทย มาร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์เพื่อสร้างมุมมองที่หลากหลายขึ้นนะครับ ทุกความเห็นมีค่า